สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เจ้ายักษ์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นคิวของเจ้าวาเลนไทน์บ้าง โอ้แท็กหายเลยครับ จันสนต้องเปิดทางให้ต่ำครับ เพื่อจะให้เจ้าวาเลนไทน์ขึ้นได้ง่าย ถ้าสูงมากนี่ขึ้นไม่ไหวครับ
ว่าขึ้นมาปลอดภัยนะใส่ท่อเรียบร้อยฮะ บ๊ายบายครับ
โอ้ทำไมกล้องเขาชัดแต่
กล้องผมแดงเห็นไหมแดงแดง
ฮะ
กล้องผมแดงแดงดิ
อู้ ดูดำ
เห็นไหมมันจะแดงแดงเห็นไหม โอ้อันนี้ชัดฟ้า
นี่
อันนี้มันแดงแดง
ไปแล้วครับ กลับบ้านเลยป่ะพี่
ครับผม
ไม่ได้ไปไหนต่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับหมดเวลาแล้ว
<laughs> นี่ครับ อ่ากันนิกาจ้า บาทินทบบัณฑิต หนุ่มเสียงหล่อครับ <laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
โอ้โหแฟนผมถามเลยว่าอันนี้เสียงใครอ่ะ
เออเขาคือใคร <laughs> บัดซบจริงๆเลยอ่ะ
ทำไม เขาคือเขาคือใครอ่ะ ทำไมเสียงหล่อแท้ ผมก็เลยบอกว่า ไม่ได้หล่อแต่แต่เสียงนะ หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเช่นกัน
โอ้
<laughs> ไม่เชื่อ
จัดไป
ไม่เชื่อเข้าไปดูเลย เฟซบุ๊ก อ่ะ
นั่นน้องชายเขา
<laughs> อ้าว โอ้พักเหนื่อยแล้วครับอาจารย์ ฮะ
โอ้ขา ไปใช้ขาไหม ขา ขา ขากล้องอ่ะ ก็ไม่บอกว่าเอาขาด้วยนะ
ใช้ขาได้ใช้ขาไหมเดี๋ยวได้ใช้อ่ะขา <laughs> เจอเจอขาจาชูนี่สลบสามวันเลยนะ
ใช้ขากล้องผมเลย
อ๋อขากล้องใช่ไหม โอ้
โอ้
ขาใหญ่มากเลย
ไอ้เมี่ยมนี่ขากล้องเนี่ย
ครับ ปาด ปฏิโทษปฏิทัง
อันนี้อันนี้อันนี้ไข่หมา
ฮะ
ไข่หมา
ใช่ไหม
ขาไม้ขาไม้
โอ้ใครมาขาไม่
ไข่ไม้ไข่หมาจริงไข่ไม้
เอาไว้ให้อาจารย์สนร้องเพลงสักคืนหนึ่งครับ
ขาไม้ของนักร้อง
อู้ อาจารย์สนจะฉลองดิยืมขาไม้ก่อน โอ้จอดพักแล้วครับหมดเวลาทำงานแล้ว เหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับ เป็นไงอาจารย์ เหนื่อยปะ ฮะ เมื่อยแอร์แล่ปะ
ดีนะไม่โชว์สองคันเนาะ
ฮะ
คันเดียวยังไม่เสร็จแล้ว
อู้ถ้าคันเดียวนี่ เรียบร้อยเลย คันเดียวนะพรุ่งนี้แล้วสายได้
ดูแล้ว มองไม่เห็นเลยเนาะ
อืม
ตอนแรกคิดมาช่วยมันขึ้นเนาะไม่ใส่ไม่ได้
เนาะ ถ้าพี่นิดถ้าเสียนิดกับเสียตาลไม่มานี่ ยากเลยครับ
ไม่มีดงโด
เสียนิดนี่เกาะตั้งแต่เช้าเลยช่วย
เอ๊ะมานกกระย่างอะไรมากุ้งอะไร
อ๋อ ไม่มาช่วยนะ เกาะช่วยอ่ะ เออ ครับผมโชคดีครับ ระวังเสาไฟเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จังโมงแล้ว ไอ้ท่านบ่ล่ะ
อ๋อตัดทีนมันนึกสกรูบ่
อ่าคนบ้านโอยอง
ที่เราไปเทดินได้ใช่ไหม
ใช่
เมียแกชื่อกานิกาวะ
ใช่ครับ
กานิกาที่เป็นครูบ่
ใช่ครับ
เฮ้ย แม่นบ่
ครับ
กานิกาที่เป็นครู
ครูกศน
สอนอยู่ไหนจ๊ะ
ครูไอ้นั่นครู เป็นอะไรนะสำนักงานเทศบาลอ่ะเหมือนเหมือนครูเออ่ะ
โอ้ศูนย์เด็กนะ
ครับ
รู้จักกันอยู่ ผมก็คุ้นอยู่
ใช่ไหม คุณนี่รู้จักไปทั่วเลยเนาะ
เรียนเมียแกเรียน
รู้รู้สึกว่าจะกว้างขวางนะคุณอ่ะ
ไม่เมียแกเคยเรียนกับผมอยู่
ใช่ไหม
กานิกาแต่ชื่อกานิกานะ ตัวสูงสูงนิดนึง
ผอมๆสูงๆอ่ะ
ก็พอดีพอดี เออว่ะ น่าจะใช่
คนละคนว่า
เรียน ไม่รู้ว่าถ้าชื่อกานิกา
ผมเคยถามหลายคนแล้วคุณรู้จักเขาแต่เขาไม่เคยรู้จักคุณเลย
จอมจอมกลุนู่นนี่เสกโอ้
ฮะ
จอมกลุ
<laughs> โอ้ โอ้ no <laughs> โอ้ no โอ้ ดาน
บ้านตัว
จับปลามาบ่ วานแหว่าทำไมเปียก
อาบน้ำ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ห้ามกินนะไข่นะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยิ่งคนเป็นร้อนในเดี๋ยวห้าม